จีนเปิดด่านโมฮ่านนำเข้าทุเรียนไทยแล้ว อลงกรณ์ พลบุตรย้ำต้องเข้มงวดมาตรการป้องกันปนเปื้อนโควิด แนะผู้ส่งออกบริหารความเสี่ยงเพิ่มการขนส่งทางเรือทางอากาศเพิ่ม นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะประธานคณะทำงานแก้ไขปัญหาผลไม้ล่วงหน้าในคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ฟุตบอร์ดเปิดเผยว่า ได้รับรายงานจากสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงปักกิ่งฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ว่าด่านโมฮานในมณฑลยูนานเปิดนำเข้าทุเรียนไทยจากด่านบ่อเต็นของลาวแล้วตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากระงับการนำเข้าทุเรียนไทย 3 วัน ระหว่างวันที่ 12-14 เมษายน 2565 จากการตรวจพบการปนเปื้อนโควิดในรถบรรทุกคอนเทนเนอร์จากไทย โดยด่านเปิดทำการระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 21 น.และในเวลา 17:30 น.ถึง 21 น.เป็นช่วงให้รถบรรทุกเปล่าผ่าน ส่วนด่านโยอี้กวน กวางสีจ้วงยังเปิดให้บริการระหว่างเวลา 8 น.ถึง 19 น.แต่มีความแออัดจึงควรหลีกเลี่ยงเพื่อลดความเสี่ยง ทั้งนี้ขอให้ผู้ประกอบการดำเนินมาตรการป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโควิดและฆ่าเชื้อสินค้าตามข้อกำหนดของทางราชการอย่างเคร่งครัด ตามข้อสั่งการของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ฟุตบอล ทั้งนี้นายอลงกรณ์ พลบุตรได้แนะนำให้เพิ่มการขนส่งทางเรือและทางอากาศโดยกล่าวว่าท่าเรือของจีนที่เปิดให้บริการนำเข้าผลไม้ไทยได้แก่ 1. ท่าเรือชินโจว กวางสีจ้วงมีเที่ยวเรือในเส้นทางระหว่างท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือชินโจวสัปดาห์ละ 4-7 เที่ยวระยะเวลา 3-8 วัน ระยะเวลาในการตรวจปล่อยและผ่านโกดังห่วงโซ่ควบคุมความเย็นประมาณ 3-4 วัน 2. ท่าเรือเสือโข่วเซินเจิ้นมีเที่ยวเรือในเส้นทางระหว่างท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือเสือโข่วเฉลี่ยวันละ 1-4 เที่ยวระยะเวลา 6-11 วัน 3. ท่าเรือหนานซา กวางโจว มีเที่ยวเรือในเส้นทางระหว่างท่าเรือแหลมฉบัง และท่าเรือหนานซา เฉลี่ยวันละ 1-3 เที่ยว ระยะเวลา 5-9 วัน ส่วนท่าเรือเซินเจิ้นวาน และท่าเรือเซี่ยงไฮ้ แม้เปิดบริการ แต่มีมาตรการตรวจโควิดเข้มข้น อาจเกิดความล่าช้ามากกว่าปกติ ในส่วนการขนส่งทางอากาศนั้น สนามบินเซินเจิ้น เป่าอัน มีเที่ยวบินคาร์โก้ของบริษัท SF รองรับน้ำหนักบรรทุกประมาณ 25 ตันต่อเที่ยว จากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปสนามบินเซินเจิ้น สัปดาห์ละ 6 เที่ยว ยกเว้นวันเสาร์ ส่วนสนามบินเซี่ยงไฮ้ผู่ตงยังเปิดให้บริการ แต่เนื่องจากนครเซี่ยงไฮ้ขยายการล็อกดาวน์ออกไปอย่างไม่มีกำหนด ทำให้การตรวจปล่อยและขนส่งสินค้าล่าช้าติดขัด ขอให้ผู้ส่งออกติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด เพราะสถานการณ์ด่านนำเข้าของจีนอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่
กระต่ายน้อยคอยเตือนใจให้ปลอดภัยกันทุกคน ทางม้าลายข้างหน้า คือชีวิตอันมีค่าต่อผู้คนอีกมากมาย โปรดขับรถด้วยหัวใจมองทางม้าลาย กระต่ายน้อย
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียมแอนไทเซนส์ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า 325 รายการ และใช้เทคโนโลยีแอนไทเซนส์เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง สวัสดีครับ